ค่ะมื้อนี้นะคะมาพบกับเซลล์แคทสนุ๊กคาร์เสียงอีสานคนเก่าคนเดิมเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนอีกรอบหนึ่งนะคะมื้อนี้นะคะแคทสิพามาเมืองFortuner สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าของเฮาเนาะมีแต่ Fortuner สวยๆเลยรถหลายๆเลยนะคะรถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวเนาะเจ้าตัวนี้นะคะสวยๆแบบนี้เลยสีดำนะคะ เป็นเจ้า Fortuner 2.8V นะคะ สวยๆเลยรถปี 18 นะคะ งามๆแบบนี้เลยนะคะ มามึงด้านหน้าเลยนะคะ ไฟสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์เนาะสวยๆเลยบ่มีคราบเหลืองบ่แตกบ่หักนะคะ ไฟตัดหมอกสภาพสมบูรณ์แบบ กระจังหน้านะคะเงาๆงามๆแบบนี้เลย เป็นกระจังหน้าโครเมียมบ่หักบ่คดบ่งอเมืองเลยค่ะ สภาพสีเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานสีดำเงาๆงามๆแบบนี้เลย ไฟนะคะลูกค้ามึงเลย สวยๆเลยนะคะบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลือง ไฟตัดหมอกสมบูรณ์แบบนะคะ สีดำสีเดิมๆจากโรงงานเลย สีดำงามๆนะคะล้อนะคะสวยๆแบบนี้เลยแม็กนะคะเมืองเลยค่ะ สวยๆเลยนะคะ เป็นแม็กขอบ 18 นะคะ ซุ้มล้อนะคะ ลูกค้านี่ซุ้มล้อเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน หัวน็อตบ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้น บันไดสมบูรณ์แบบนะคะ มึงเลยค่ะ กระจกนะคะเงาๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ มีไฟเลี้ยวติดอยู่ที่กระจกนะคะเบาะจับประตูนะคะ เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานนะคะ มามึงเลยนะคะ ลูกค้าเนาะเบาะนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยบ่ขาดเลยนะคะ ผู้ใดกำลังมองหารถไปใช้งานนะคะมื้อนี้นะคะ มามึงเลยนะคะ แคทมีรถเจ็ดที่นั่งสวยๆ ตั้งหลายเลยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหัวเกียร์นะคะ นี่ เป็นเกียร์ออโต้หัวเกียร์ก็งามๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยๆ เลขไมล์อยู่ที่ 160,000เท่านั้นนะคะลูกค้าเนาะสวยๆแบบนี้เลยเบาะปรับไฟฟ้าสภาพสวยสมบูรณ์แบบทุกอย่างโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน นี่แหละค่ะมามึงด้านหลังเลยอ่ะด้านหลังกระเบาะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะนี่เลยสภาพเบาะบ่บอบช้ำนะคะ ตะเข็บการเย็บเส้นด้ายทุกเส้นนะคะบ่ขาดเนาะมึงเลยค่ะ สภาพสวยๆแบบนี้เนาะผู้ใดกำลังมองหารถไปใช้งานมาเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดสนใจนะคะ อยากได้Fortuner รถเจ็ดที่นั่งนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะเมืองเลย นี่ ราคาอยู่ที่ 999,000 บาทเท่านั้นนะคะ สวยๆแบบนี้รถปี 18 มาเลย ไฟนะคะลูกค้าเนาะไฟสวยๆเงาๆงามๆแบบนี้เลยนะคะบ่แตกบ่หักเนาะค่ะบ่มีคราบเหลืองก็มึงด้านหลังกันนะคะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ลูกค้าเนาะ เป็นระบบไฟฟ้าเนาะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ไว้แคมปิ้ง ไว้ขี่เป็นครอบครัวเนาะ สภาพงามๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพเดิมๆ หัวน็อตบ่มีการแกะการไข โครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ นี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รถเจ็ดที่นั่งเนาะ ผู้ใดกำลังมองหามาเด้อค่ะ หัวน็อต เบิ่งเลย หัวน็อตบ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ สภาพสวยๆเลย นี่เลยค่ะ สีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะ ถ้ามักสีดำมาเลยนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะ ต่อมานะคะ ลูกค้าเนาะ มาเบิ่งเลยนะคะ เจ้าตัวนี้ก็เป็น Fortuner สีดำคือกันนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เป็นเจ้า Fortuner 2.8 นะคะ สวยๆ ราคาอยู่ที่ 989,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถปี 18 คือกัน ไมล์อยู่ที่ 150,000 หนึ่งนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ไฟสภาพสวยสมบูรณ์แบบบ่แตกบ่หัก มีไฟตัดหมอกมาเป็นที่เรียบร้อย กระจังหน้าเป็นโครเมียมแท้จากโรงงาน บ่หักบ่งอนะคะ สีดำสีเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ สภาพบ่มีฮอยบ่แตกหักนะคะ ไฟตัดหมอกสวยๆแบบนี้เลย ดอกยางแน่นๆหนาๆเลยนะคะ ลูกค้าเนาะ เงาๆงามๆเลย เป็นแม็กขอบ 18 คือกันนะคะ เบิ่งซุ้มล้อเลยนะคะ ซุ้มล้อหัวน็อตบ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ หัวน็อตบ่ขยับเขยื้อน บันไดทุกอย่างสมบูรณ์แบบแน่นอนนะคะ แน่นๆหนาๆเลย กระจกนะคะ มีไฟเลี้ยวติดที่กระจกนะคะ ลูกค้า สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สีเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน กระจกนะคะ เบิ่งเลย สวยๆแบบนี้นะคะ กระจกสติกเกอร์เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเลย กระจกเดิมๆ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสภาพสวยๆ บ่บอบช้ำนะคะ ลูกค้าเนาะ บ่ขาด บ่มีคราบเหลืองใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นเบาะหนังสภาพสมบูรณ์แบบสวยๆแบบนี้เลย คอนโซลนะคะ ลูกค้า คอนโซลก็บ่มีฮอย บ่ขาด บ่มีคราบเหลืองเลยนะคะ งามๆเงาๆแบบนี้เลย หน้าจอคอนโซลกลาง ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ไมล์อยู่ที่ 150,000 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าเนาะ 150,000 เท่านั้นนะคะ เป็นปุ่มสตาร์ทคือกันนะคะ ลูกค้า สวยๆแบบนี้เลย โครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้น สีดำสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดเนาะ อยากได้รถไปใช้งานนะคะ สีดำตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะ มักสีดำก็มาเอาสีดำเลยนะคะ วันนี้นะคะ แคทมาอยู่ในสต็อกของเจ้า Fortuner นะคะ อันนี้ส่วนหนึ่งนะคะ ลูกค้าเนาะ ทางเฮามีรถสวยๆงามๆเลยนะคะ ลูกค้าสามารถมาหาแคทได้เลยนะคะ ที่สนุกคาร์ร่มเกล้า รถสภาพคุณภาพเกรด A แน่นอน 100% นะคะ ลูกค้าเนาะ สภาพสวยๆแบบนี้นะคะ รถนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน รถบ่มีชนหนักหรือว่าจมน้ำเค็มมาใดๆทั้งสิ้นนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้ ลูกค้ามาลองขับนะคะ มาลองขับ มาเบิ่งเครื่องได้เลยนะคะ ที่สนุกคาร์ร่มเกล้านะคะ ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะคะ ลูกค้า ไฟท้ายสวยๆแบบนี้เลย บ่แตกบ่หักบ่งอ ทุกอย่างนะคะ บ่หักบ่งอ สวยๆแบบนี้เลย ทุกอย่างเป็นโครเมียมแท้จากโรงงานนะคะ เดี๋ยวสิเปิดหลังให้เบิ่งนะคะ มื้อนี้นะคะ ลูกค้าก็อยู่กับนะคะ เป็นระบบปรับไฟฟ้านะคะเลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานนะคะ มีอะไหล่ทุกอย่างครบหมดนะคะ เบาะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังบ่ขาดนะคะ โครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่หัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะ ลูกค้าเนาะ ผู้ใดกำลังมองหาอยากได้รถเจ็ดที่นั่งนะคะ มื้อนี้นะคะ แคทมากับรถเจ็ดที่นั่งสวยๆงามๆเลยนะคะ มาเรียงกันเลย หัวน็อตทุกหัวนะคะบ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เนาะ ลูกค้าท่านใดนะคะกำลังมองหารถไปใช้งานนะคะ มาเลยนะคะ มาหาแคท ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน ได้รถคุณภาพสวยๆแน่นอนนะคะ มาเบิ่งเจ้าสีเทานะคะ สีบรอนซ์เงินหรือว่าสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เจ้า Fortuner ตัวนี้นะคะ สวยๆเลย ราคาอยู่ที่ 959,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็น Toyota Fortuner สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะ ด้านหน้านะคะ เป็นกระจังโครเมียมแท้จากโรงงาน ไฟนะคะ สวยๆแบบนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลือง ไฟตัดหมอกสภาพสมบูรณ์แบบ สีเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้เลย เครื่อง 2004 นี่สวยๆเลยนะคะ เป็นรถปี 18 นะคะ ลูกค้าเนาะ รถปี 10 ดอกยางแน่นๆหนาๆแบบนะคะ ดอกยางแน่นๆหนาๆเลย สภาพแบบนี้เลยนะคะ หามาเด้อ นี่ค่ะ ซุ้มล้อเนาะ จากการแกะกันทั้งสิ้น สมบูรณ์แบบเลยนะคะ มาเบิ่งค่ะ นะคะ ลูกค้าเนาะ เบิ่งเลย สวยๆแบบนี้ ไฟกระจกอยู่ที่สภาพสวยๆแบบนี้เลย กระจกเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ ลูกค้าเนาะ เบิ่งเลย มีสติกเกอร์ทุกอย่างครบนะคะ เบาะจับประตูเป็นโครเมียมแท้จากโรงงาน เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะ เบาะหนังสวยๆ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะบ่ขาดบ่มีคราบเหลือง เป็นเบาะปรับไฟฟ้า นี่เลยค่ะ เอียงไว้ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ หัวเกียร์สวยๆงามๆแบบนี้เลย คอนโซลนะคะบ่ขาดบ่มีคราบเหลืองนะคะ คอนโซลกลางมีหน้าจอสภาพสวยๆ แอร์ออโต้ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เป็นปุ่มสตาร์ทสวยๆแบบนี้เลย หัวน็อตบ่มีการแกะการไข แผงประตูนะคะ เบิ่งเลย สภาพสวยๆ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าเนาะ หัวน็อตโครงสร้างนะคะ ลูกค้า หัวน็อตบ่มีการแกะการไข โครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน ผู้ใดอยากได้รถไปใช้งานนะคะ รถเจ็ดที่นั่งสวยๆแบบนี้นะคะ สามารถโทรหาแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0952815139 นะคะ สามารถแอดไลน์มาขอรายละเอียดได้เลยนะคะ สภาพเบาะด้านหลังนะคะสวยๆแบบนี้เลย อันนี้สามารถเอาลงได้เนาะค่ะ เปิดใส่แก้วน้ำได้เลยนะคะ สภาพเบาะบ่ขาดนะคะ ลูกค้าบ่มีคราบเหลืองเบาะบ่บอบช้ำนะคะ หัวน็อตโครงสร้างทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ แผงประตูผนังประตูสวยๆแบบนี้เลย สภาพสวยๆคุณภาพเกรด A นะคะ สภาพรวมๆน่ะอยู่ที่ 95%นะคะ ดอกยางแน่นๆหนาๆแม็กสวยๆแบบนี้ ไฟท้ายนะคะบ่มีคราบเหลืองบ่แตกบ่หักนะคะ เป็นทุกอย่างเป็นโลโก้โครเมียมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเงาๆงามๆเลย เนี่ยค่ะเนี่ยก็เป็น ระบบไฟฟ้านะคะ ลูกค้าเนาะเป็นระบบไฟฟ้าเปิดขึ้นเลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะรถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวเนาะผู้ใดกำลังมองหาแคทว่าคลิปนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนรถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดเนาะ กำลังมองหารถไปใช้งาน ลูกค้าสิอยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่นะคะโทรมาหาแคทเลยนะคะแคทมีไฟแนนซ์และไปเซ็นเอกสารให้ลูกค้าฮอดหน้าบ้านหน้าซองลูกค้าบ่ต้องห่วงนะคะ แคทมีรถสไลด์ไปส่งอีกถ้าลูกค้าบ่สะดวกมารับรถเองนะคะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าเนาะหัวน็อตมึงเลยค่ะบ่มีการแก้การขายใดๆทั้งสิ้นทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้นะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ ดอกเบี้ยถูกๆเลยนะคะ เดือนนี้ ดอกเบี้ยอยู่ 2.59 เท่านั้นนะคะ ลูกค้าเนาะดอกเบี้ยถูกๆเลย ผู้ใดเครดิตดีนะคะฟรีดาวน์ไปเลย ลูกค้าบ่ต้องถือเงินมาจากบาทนะคะ มาเอารถไปใช้งานเลย นี่ค่ะรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยว Fortuner สวยๆเลยกระจังหน้าทุกอย่างนะคะ ผู้ใดสนใจอยากได้รถไปใช้งานนะคะ มาเมืองเลยนะคะ เจ้าตัวนี้เนาะสวยๆเลย มาเมืองด้านในกันเลยนะคะ สีเทาคือกัน สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเครื่อง 2.4 คือกัน นี่เลย นี่เลยค่ะ เบาะนะคะเบาะเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเบาะสวยๆแบบนี้นะคะเบาะบ่บอบช้ำเกียร์เป็นเกียร์ออโต้สวยๆแบบนี้เลยหัวเกียร์งามๆเงาๆแบบนี้เลยคอนโซลนะคะ ลูกค้าบ่ขาดบ่มีคราบเหลืองนี่เลยค่ะ คอนโซลกลางสภาพสวยๆแอร์ออโต้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เป็นเกียร์ เป็นปุ่มสตาร์ทเว้าผิดเพิ่นเป็นเกียร์เพิ่นว่าอ้าวโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานสภาพสวยๆแบบนี้เลย สภาพสมบูรณ์แบบนะคะลูกค้าเนาะโครงสร้างนะคะ โครงสร้างเดิมๆเลยรถบ่มีชนหนักหรือว่าจมน้ำเค็มมาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้าเนาะ นี่เลยค่ะเบาะสวยๆแบบนี้เลย ผู้ใดนะคะที่อยากได้รถไปใช้งานนะคะ โทรหาเซลแคทเลยนะคะ ที่เบอร์ 0952815139 นะคะ แคทยินดีให้คำปรึกษานะคะ ลูกค้าเนาะมีอหยังปรึกษากันเลยนะคะ ลูกค้าเนาะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าไฟ บ่แตกบ่หักนะคะบ่มีคราบเหลืองเนาะทุกอย่างนะคะ เป็นโลโก้โครเมียมแท้จากโรงงานเลยนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยสีเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ ขออนุญาตเปิดรางแป๊บนึงเนาะค่ะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ลูกค้าเนาะกดปุ่มแล้วเพิ่นก็สิเปิดเองเลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะรถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวนะคะ ไว้แคมปิ้งหรือว่าไว้ไปเที่ยวครอบครัวเลยนะคะ ผู้ใดเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ไปเลยบ่ต้องเอาเงินมาจักบาทนะคะ รับรถไปเลยนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะโครงสร้างทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเบิ่งเลยค่ะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะเบิ่งเลยเจ้า Fortuner ผู้ใดอยากได้รถเจ็ดที่นั่งไว้ใช้งานนะคะ โทรหาเซลล์แคทเลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ รถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีหลายโฉมนะเนี่ย เนี่ยเลยค่ะ สวยๆ ต่อมานะคะ เดี๋ยวแคทสิพาไปเมืองเนาะ เอาคันนี้ก่อนเลยนะคะ เป็นคันสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะ เมืองด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ เจ้า Fortuner ตัวนี้ สีขาว อ้าว ไฟสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ ลูกค้าบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองเป็นไฟโปรเจคเตอร์สวยๆแบบนี้ ไฟตัดหมอกนะคะ งามๆเลย กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังโครเมียมแท้จากโรงงานนะคะ ลูกค้าเนาะกระจังบ่หักบ่งอบ่คดนะคะ สภาพสีเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน รถทางเฮานะคะบ่มีชนหนักหรือว่าจมน้ำเค็มมาใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทางเฮานะคะ เป็นรถคุณภาพเกรด A แน่นอน 100%มีการตรวจสอบหมดทุกอย่างนะคะ ลูกค้าเนาะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสีเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ เจ้า Fortuner ตัวนี้นะคะสวยๆอยู่ที่1,20,000เท่านั้นนะคะ ลูกค้าเนาะไมล์อยู่ที่แสนกว่าๆแสนต้นๆ รถเป็นรถปี 18สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเมืองด้านในเนาะค่ะ มีกันสาดนะคะ ลูกค้ากันสาดสวยๆสภาพสมบูรณ์แบบเลย กระจกเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวสิพามาเมืองนะคะ พอดี รถมันหลายรถมันแน่นแฮงนะคะ ลูกค้ามีแต่รถสวยๆลูกค้าท่านใดอยากได้ไว้ใช้งานโทรมาหาเซลล์แคทเลยนะคะเบาะสภาพดีๆ แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าบ่มีขาดบ่มีคราบเหลือง นี่เลยค่ะ เป็นเกียร์ออโต้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะนะคะ ลูกค้าบ่ขาดบ่มีคราบเหลืองนะคะเบิ่งเลยเบาะสภาพสวยๆแบบนี้คอนโซลนะคะ ลูกค้าเนาะคอนโซลสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าคอนโซลกลางแอร์ออโต้พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปุ่มสตาร์ทเบิ่งเลยสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าเนาะแผงประตูทุกอย่างนะคะ ลูกค้า เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ สวยๆแบบนี้เลย แล้วแคทสิพาเมืองนะคะเบาะนะคะ สวยๆเลยนะคะ ลูกค้าบ่ขาดบ่มีคราบเหลืองใดๆทั้งสิ้นนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้ ผู้ใดอยากได้รถไปใช้งานโทรหาเซลล์แคทเลยนะคะ ที่เบอร์ 0952815139 นะคะเบาะจับประตู เป็นโครเมียมแท้จากโรงงาน ไฟนะคะ ลูกค้าไฟสวยๆบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองสีเดิมแท้จากโรงงานทุกอย่างเป็นโครเมียมแท้จากโรงงานนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ลูกค้าท่านใดเนาะอยากได้รถไปใช้งานมาเลยนะคะโทรหาเซลล์แคทเลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษาเนาะค่ะ นี่เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นระบบปรับไฟฟ้านะจ๊ะ สวยๆเลย โครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน ต่อมานะคะ แคทรีวิวไว้แล้วนะ แคทรีวิวไว้แล้ว TRD สวยๆ เครื่อง 2.8 นะคะ แคทก็สิเปิดให้มาเบิ่งเลย ด้านหลัง สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มื้อนี้เนาะ แคทอยู่กับเจ้า Fortuner หลายๆเลยมื้อนี้ ลูกค้ามาเลือกเอาเลยนะคะ หรือว่ามาหาเซลล์แคทได้เลย ที่สนุกคาร์ร่มเกล้านะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ มาหาเซลล์แคทได้เลย ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ลูกค้า ลูกค้าอยากออกรถนะคะ ปรึกษาเซลล์แคทได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าบ่ปรึกษาเซลล์แคทนะคะ บ่ปรึกษาบ่คุยกันบ่ได้รถกลับแน่นอนนะคะ รถสวยๆแบบนี้ รถถูกใจแบบนี้นะคะ ก็อยากให้ลูกค้าได้ไปนะคะ เบิ่งเลยนะคะ สีขาวสวยๆแบบนี้เลย เจ้า Fortuner สภาพสวยสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะคะ กระจังหน้าบ่หักบ่งอนะคะ เป็นโครเมียมแท้จากโรงงาน เบิ่งเลยค่ะ สภาพสวยๆ ไฟตัดหมอก สภาพสมบูรณ์แบบ ดอกยางแน่นๆหนาๆ เบิ่งเลยค่ะ กระจกนะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้เลย มีไฟเลี้ยวติดอยู่ที่กระจกนะคะ เจ้าตัวนี้เนาะ เป็นเครื่อง 2.8 คือกันนะคะ ลูกค้า สภาพสวยๆแบบนี้เลย มาเบิ่งเบาะด้านหลังนะคะ ลูกค้าเนาะ เบาะด้านหลังเพิ่นว่า มาเบิ่งเบาะด้านใน ต้องขออภัยนะคะ เบาะด้านในนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย บ่ขาดบ่มีคราบเหลือง เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คอนโซลนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะ บ่มีขาดบ่มีคราบเหลือง คอนโซลกลางมีหน้าจอแอร์ออโต้นะคะ เป็นพวงมาลัย เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเมนูอิหยังต่างๆได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ เป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ โครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน เบิ่งเลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ผู้ใดอยากได้เจ้า Fortuner นะคะ มาเลยนะคะ แคทยินดีให้คำปรึกษาทุกเคสเนาะ บ่มีเงินนะคะ บ่มีเงินบ่เป็นหยังค่ะ ฟรีดาวน์ไปเลย ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะคะ บ่ต้องถือเงินมาจักบาทเลยนะคะ เครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ไปเลย บ่ต้องถือเงินมาเลย ตอนนี้นะคะ แคทรับจองออนไลน์พร้อมนะคะ ลูกค้าเนาะ แคทรับจองออนไลน์นะคะ สามารถโทรเข้ามาจองออนไลน์กับแคทได้เลยนะคะ แคทสิล็อกรถไว้ให้ลูกค้าเลยนะคะ แคทยินดีให้คำปรึกษานะคะ และแคทก็มีไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นเอกสารให้ลูกค้าฮอดหน้าบ้านหน้าซอง บ่ว่าลูกค้าสิอยู่ไสก็แล้วแต่นะคะ อยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่นะคะ ที่ได้ชมคลิปของเซลล์แคทเนาะค่ะ แคทมีไฟแนนซ์แล่นไปเซ็นเอกสารให้ลูกค้านะคะ มีรถสไลด์ไปส่งรถให้ลูกค้าอีกต่างหากนะคะ รถสวยๆแบบนี้ โครงสร้างเดิมๆแบบนี้นะคะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็น Fortuner สวยๆคือกัน เป็นเครื่อง 2004 นะคะ อันนี้เพิ่นนั้นเฮ็ดเท่ๆมาให้ซื่อๆนะว่าเป็น 2008 นะคะ ใบโกโก้เนาะ สวยๆ มาเบิ่งด้านหลังเลยนะคะ เซลล์แคทก็สิให้เบิ่งด้านหลังเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะ อยากได้รถ Fortuner ไว้ใช้งาน โทรหาเซลล์แคทเลยนะคะ ที่เบอร์ 0952815139 นะคะ ได้รับชมคลิปแล้วก็เนาะ ก็โทรมาคุยกันเนาะค่ะ ลูกค้าเนาะ นี่เลยสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะทุกอย่างสวยๆเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าเนาะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สามารถโทรมาหาเซลล์แคทได้เลยนะคะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ลูกค้าเนาะ มื้อนี้นะคะ ลูกค้าผู้ใดสนใจรถไปใช้งานนะคะ โทรหาเซลล์แคทเลยนะคะ ที่เบอร์ 095-281-5139 มื้อนี้เซลล์แคทอยู่นำรถ Fortuner โอ้ยหลายๆแบบนี้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเลยค่ะเบิ่งรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เต็มโกดังเลยนะคะมื้อนี้ต่อไปเนาะค่ะ แคทก็สิให้ลูกค้ามาเบิ่งห้องเครื่องเนาะก่อนสิมาเบิ่งห้องเครื่องก็มาไล่เบิ่งก่อนเลยนะคะรถสวยๆงามๆเลยนะคะเสี่ยวโฉมใดหน้าใดมาเลยนะคะ แคทยินดีดันเคสลูกค้าทุกเคสนะคะขอให้ลูกค้าโทรมาหาเซลล์แคทนะคะ แคทยินดีให้คำปรึกษานะคะรถสวยๆงามๆแบบนี้เลยนี่เลยค่ะเข้ามาไล่ตัวเครื่องกันก่อนเลยนะคะ มาเบิ่งเลยค่ะของเครื่องเจ้าตัวนี้ค่ะบัดนี้เนาะค่ะ เข้ามาเบิ่งของเครื่องนะจ๊ะนี่เลยเปิดฝากระโปรงหมดแล้วนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาเบิ่งกันก่อนเลย นี่เลยค่ะ มีแต่เจ้า Fortuner สวยๆแบบนี้เลยนะคะห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยห้องเครื่องเดิมๆแห้งๆเลยนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะห้องเครื่องแห้งๆเลย ทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะคานบ่คดบ่หักบ่งอนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบจังซี่เลยนะคะ นี่เลยสวยๆเลยนะคะ ต่อมานะคะ แขกก็สิมาเบิ่งเจ้าตัวสีดำเลยนะคะห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าเนาะฝาครอบเครื่องเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าหัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตเดิมๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้าห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะบ่มีคราบน้ำมันนะคะ การมาทุกจุดนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะคานบ่คดบ่หักบ่งอนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะเบิ่งกันเลย สวยๆฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน ต่อมานะคะ มาเบิ่งเจ้าสีเทากันก่อนเลยสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะฝาครอบเครื่องห้องเครื่องเดิมๆแห้งๆนะคะ ลูกค้าเนาะหัวน็อตบ่มีการแกะการไขนี่เลยบ่มีคราบน้ำมันนะคะโครงสร้างเดิมแท้จากโรงงานนะคะคานบ่คดบ่หักบ่งอ การมาทุกจุดนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนี่เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงหัวน็อตยึดฝากระโปรงกะบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนแผ่นกันความร้อนสมบูรณ์แบบนะคะ ต่อมามาเบิ่งเลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะห้องเครื่องห้องเครื่องเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าเนาะห้องเครื่องแห้งๆบ่มีคราบน้ำมันนะคะฝาครอบเครื่องนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบบ่แตกบ่หัก นี่เลยค่ะคานบ่คดบ่หักบ่งอ หัวน็อตบ่มีการแกะการไข การมาร์กทุกจุดนะคะ ลูกค้าเนาะเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน เบิ่งเลย แผ่นกันความร้อนนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบฝากระโปรงเดิมแท้จาก โรงงานเลยนะคะ ต่อมานะคะ ลูกค้าเฮาก็มาเบิ่งเจ้าตัวสีขาวเลย เจ้า Fortuner ตัวสีขาวตัวนี้เลยนะคะห้องเครื่องนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะเบิ่งเลยฝาครอบเครื่องสวยๆเลยนะคะ สีดำเงาๆงามๆแบบนี้เลยห้องเครื่องแห้งๆนะคะ ลูกค้าเนาะห้องเครื่องบ่มีคราบน้ำมันเลยนะคะคานบ่คดบ่หักบ่งอนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆแบบนี้เลย เบิ่งเลยค่ะหัวน็อตบ่มีการแกะการไข การมาทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานสวยๆแบบนี้เลย ต่อมานะคะมาเบิ่ง ห้องเครื่องของเจ้า TRD สวยๆแบบนี้เลยนะคะ TRD เนาะสวยๆเบิ่งเลยห้องเครื่องเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าห้องเครื่องแห้งๆเลยนะคะบ่มีคราบน้ำมันใดๆทั้งสิ้นนะคะสวยๆแบบนี้เลยหัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขคานบ่คดบ่หักบ่งอนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย ฝากระโปรงนะคะเบิ่งเลยค่ะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานแผ่นกันความร้อนสมบูรณ์แบบนะคะ ต่อมาเลยนะคะ ห้องเครื่องเจ้าสีขาวบัดนี้เครื่อง 2.4 นี่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า หัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะเบิ่งเลยห้องเครื่องแห้งๆบ่มีคราบน้ำมันนะคะไล่ไป ทีละคันทีละคันเลยคานบ่คดบ่หักบ่งอ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเนาะ ลูกสาวว่าเมือง หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขใดๆทั้งสิ้นนะคะฝากระโปรงเดิมๆเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนสมบูรณ์แบบนะคะบ่ขาดเลย ต่อมานะคะมาเมืองเจ้าคันสุดท้ายเลย Fortuner ตัวนี้เนาะ นี่เลยค่ะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยคานบ่คดบ่หักบ่งอ ฝาครอบเครื่องสภาพสวยสมบูรณ์แบบสีดำเงาๆงามๆบ่แตกบ่หัก เครื่องเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะรถบ่มีจมน้ำเค็มหรือว่าชนหนักมาใดๆทั้งสิ้นนะคะผ่านการตรวจสอบมาทุกอย่างแล้วนะคะ ลูกค้าหัวน็อตค่ะบ่มีการแกะการไขห้องเครื่องเดิมๆแห้งๆเลยนะคะบ่มีคราบน้ำมัน การมาทุกจุดนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะเลยคานบ่คดบ่หักบ่งอ นี่เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะห้องเครื่องเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าเนาะ ห้องเครื่องแห้งๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง ท่าน ผู้ใดนะคะที่สนใจอยากได้รถ Fortuner เนาะค่ะอยากได้รถครอบครัวนะคะโทรมาหาเซลแคทเลยนะคะที่ 095-281-5139 นะคะมึงเลยแผ่นกันความร้อนสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ผู้ใดกำลังมองหารถไปใช้งานเลยนะคะ หารถไปใช้งานเนาะโทรมาหาเซลแคทเลยนะคะ ที่เบอร์ 095-281-5139 นะคะเซลแคทยินดีให้คำปรึกษานะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะรถสวยๆแบบนี้ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้ไปใช้งานนะคะ จังไหนนะคะ ลูกค้าเนาะ จังใดก็โทรมาคุยกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้นะคะแคทมีไฟแนนซ์แล่นเซ็นเอกสารให้ลูกค้าฮอดหน้าบ้านหน้าซองนะคะ ลูกค้าบ่ต้องห่วงเลย ถ้าอนุมัติผ่านแล้วบ่สะดวกมารับรถเอง แคทมีรถสไลด์ไปส่งนะคะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ แต่ว่าจังใดนะคะมื้อนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เซลแคทแหน่เด้อค่ะ เวลาลงคลิปหรือว่ารถเข้ามาใหม่นะคะก็จังสิบ่ได้พลาดกันเนาะมื้อนี้นะคะเซลแคทก็ต้องฝากไว้ในเด้อเจ้า Fortuner หลายๆจังซี่เนาะมื้อนี้ก็มาอยู่กับ Fortuner คักๆเลย อยากได้คันใดนะคะ มาเลือกเอาเลยนะคะ มาหาเซลแคทได้เลยนะคะ ที่สนุกคาร์ร่มเกล้านะคะร้านจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้านะคะฮอดก่อนมอเกษมบัณฑิตนะคะมื้อนี้นะคะ แคทกะผิดพลาดประการใดเว้าผิดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้นะคะ แคทก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า